สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ฝนตกแล้วนะคะ ดีใจมาก ถึงแม้จะตกไม่แรงก็ดีใจนะคะ ฝนตกแดดออก มีฟ้าเปรี้ยงฟ้าผ่าด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้แม่แหลมตอนทำคลิปวิดีโอนี้ปิดโหมดเครื่องบินแล้ว เย่ดีใจมากๆนะคะฝนตกแล้ว ขึ้นไปขอฝนก็ได้ฝนจริงๆนะคะ วันนี้ขึ้นผาแอก มีคลิปมีอะไรแต่ว่าไม่ได้ยังไม่ได้อัพลงนะคะ ฝนตกแล้ว ถึงแม้จะตกยังไม่มากถึงขั้นอ่าพอที่เราจะปลูกมันได้ก็ดีใจสุดๆแล้วล่ะค่ะนี่ แดดออกนะคะ ฝนตกแดดออก มีฟ้าดังฟ้ามาบเลื่อม ฟ้าผ่า เปรี้ยงปร้างนะคะ ลมด้วยช่วงแรกๆอ่าที่แรกแม่แหลมว่าจะไลฟ์ช่วงบ่ายสามนะคะ ปรากฏว่าไลฟ์ไม่ได้นะคะ ทั้งฟ้าร้องฟ้าดัง ฟ้าผ่าด้วย นี่ก็ฝนเพิ่งตก ก็รอนะคะ รอรออยู่ มีเรื่องราวที่อยากจะไลฟ์ อ่า เรียกว่าขอความช่วยเหลือจากทุกคนก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยว ตอนเย็นๆนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะฝนไม่ตกฟ้าไม่ร้องเดี๋ยวคงจะได้เจอกันน่าจะประมาณทุ่มสองทุ่มเหมือนเดิม เนี่ยค่ะ ดีใจมากนะคะฝนตกแล้ว วันนี้ขึ้นไปขอฝนที่ผาแอกนะคะ แล้วก็ที่หมู่บ้านของเราก็ส่งน้ำพระ ก็ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือว่าปาฏิหาริย์หรือว่าสิ่งมหัศจรรย์หรือว่าหลวงปู่นะคะ เมตตาชาวบ้านจะด้วยอะไรก็ตามนะคะขณะนี้คือแม่แหลมดีใจมาก ดีใจถึงที่สุดถึงที่สุดมากเลยนะคะ นี่นะคะ ถึงแม้ตกตกประมาณนี้นี่ยังไม่ถึงขั้นกับให้เราปลูกมันได้นะคะ ถ้าไม่ตกซ้ำมาอีก แต่ก็ดีใจค่ะ ถ้าตกแล้วนี่น่าจะตกมาเรื่อยๆอ่าถ้าภายในสองสามวันนี้นะคะ ได้ปลูกมันนี่จะชัยโยดีใจมากๆ ก็แบบนี้ละค่ะ เราเป็นเกษตรกร เรื่องฝนเรื่องฟ้านะคะ การทำเกษตรของเราสำคัญมาก อันนี้ถึงแม้จะตก ไม่เยอะไม่มากนะคะ หรือว่าตกแค่นี้แล้วหยุด แต่ก็มีโอกาสที่พรุ่งนี้จะตกอีกนะคะ ก็รอรอสองสามวันนี้ ข่าวบอกว่าจะมีฝนอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ตกแล้วชุ่มฉ่ำนะคะ คลายร้อน วันนี้นี่ร้อนมากนะคะ ลงมาจากเขาผาเอกนี่เกือบจะเป็นลมเป็นแรง ฮ้อนอบเอาแห้งนะคะ จน เหงื่อนี่มีเม็นเหงื่อเลยนะคะ ถ้าภาษาผู้ไทยเฮาก็เว้าไข่ขาวไข่ขาวหยอย ไข่ขาวก็คือ เหงื่อเหมือนเหงื่อนั่นแหละค่ะ แต่ว่าจะเหนียวคือเหนียวตัวไปหมดเลย ก็ตกลงมาชุ่มเย็นนะคะ มีมืดครึ้มอยู่บ้างนะคะ เดี๋ยวลุ้นกันนะคะ ว่าคืนนี้นี่จะตกอีกไหม แค่นี้ก็ทำให้ชุ่มเย็นมากแล้วล่ะค่ะนี่ เย้นะคะ ดีใจมากฝนตกแล้วนะคะ เป็นสัญญาณที่ดีว่าพรุ่งนี้อาจจะตกอีกก็ได้ เนี่ยค่ะหยุดแล้ว ดีใจอยู่ได้ประมาณสามนาที สามนาทีสี่นาทีนะคะ ก็เดี๋ยวก็คงจะตกมาเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะคะทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะอยากจะบอกทุกคนว่าดีใจนะคะดีใจถึงจะตกแค่นี้ก็ดีใจ อย่างน้อยๆก็มีความชุ่ม เกิดขึ้นบ้างนะคะสักเล็กน้อยก็ยังดีเดี๋ยว คืนนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะอาจจะตกมาอีกก็ได้หรือว่าเย็นนี้อาจจะตกซ้ำมาอีกก็ได้ยังยังครึ้มอยู่นะคะยังครึ้มอยู่ รอลุ้นกันต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ